เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมอยากให้พวกเรามองถึงต้นเหตุของปัญหา รายจ่ายอะไรที่เราตัดทิ้งได้ตัดทิ้งไปเลย อะไรที่เราเลิกใช้ได้เลิกใช้ไปเลย เพื่อที่จะให้เรามีกระแสเงินสดในมือที่มากขึ้น เมื่อเรามีกระแสเงินสดในมือมากขึ้น เราก็ย่อมมีโอกาสในการที่จะหายใจคล่องขึ้น โอเคแหละ บางอย่างมันต้องสูญเสีย การตัดแขนตัดขาในช่วงวิกฤตเนี่ยมันก็คือเพื่อรักษาร่างกาย แต่ถ้าวันนี้เราไม่ยอมเฉือนอะไรออกไปเลย จะกระเตงกระเตงกันไป ผมไม่รู้นะครับว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรและความเหนื่อยยากลำบากหรือความเครียดต่างๆเนี่ย มันจะเกิดการสะสมขนาดไหน และผลสุดท้ายเองมันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะอุ้มและกระเตง ไปจนกระทั่งเราไม่รู้ชะตากรรมว่าสถานการณ์ของประเทศจะดีขึ้นเมื่อไหร่ รายได้ของเราจะเข้ามาสู่ภาวะปกติได้เมื่อไหร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRIChan นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRIChan มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับผมนั่งอยู่บนถนนนะครับ ภายในโคกหนองนา บริเวณใต้ต้นมะม่วงกะล่อนนะครับ ตรงนี้มีต้นไม้อยู่สองต้นก็คือต้นสะเดากับต้นมะม่วงกะล่อนนะครับ เป็นขอบบ่อนะครับ เป็นถนน ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นท่อน้ำนะครับ ที่ระบายน้ำจากด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเติมลงไปในบ่อแล้วนะครับ ท่านผู้ชมมองไปไกลๆก็จะเห็นสะพานนะครับ ซึ่งผมได้สร้างเสร็จแล้วนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ บ่อที่หนึ่ง ถ้าน้ำเต็มเผื่อผมจะซื้อเรือมาไว้พายเล่นหรือว่าจักรยานน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยได้ทำการสร้างสะพาน เพื่อทำการขึ้นลงหรือมายืนหว่านอาหารให้ปลาอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะสะดวก แต่ถ้า น้ำมันเต็มแล้ว ก็คงจะทำยากกว่านี้นะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้นะครับ หลังจากที่มาโคกหนองนา ก็ทำการให้อาหารปลานะครับ นี่ก็คือ ภารกิจหลักในแต่ละวัน หลังจากให้อาหารปลาเสร็จนะครับ ก็ได้ไปทำการ ขุดหลุมเพื่อวางเสานะครับสำหรับสร้างสะพาน บริเวณบ่อที่สองที่อยู่ติดกันนะครับ ซึ่งก็เป็นสะพานแห่งที่สามนะครับ ภายในโคกหนองนาผมที่ผม กำลังจะสร้างขึ้น ตอนนี้เสร็จไปสองสะพานแล้วนะครับ ก็ดีใจนะครับสำหรับความพยายามความอดทน ในการที่จะ เติมแต่งให้โคกหนองนา มันเสร็จสมบูรณ์นะครับตามที่เรา วางแผนนะครับ วันนี้มาที่โคกหนองนาตอนเช้า ก็มีญาติพี่น้องนะครับพากันขี่รถมาเก็บมะม่วงกะล่อนตรงที่ผมนั่งนี่แหละครับ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ชื่นใจตรงที่ ถนนที่ผมได้สร้างขึ้นเนี่ย มันได้สร้างประโยชน์ให้กับ พี่น้องและก็ประชาชน คนในหมู่บ้านนะครับที่มีโอกาสได้มาใช้บริการ นี่แหละครับสิ่งที่มันเกิดประโยชน์ตามมาหลังจากที่ผมได้ ทดลองในการที่จะปรับปรุงทำโคกหนองนานะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี นะครับมีท่านผู้ชมอยากที่จะ ให้ผมช่วยให้คำแนะนำนะครับช่วยให้มุมมอง ในการที่ เราจะก้าวข้ามปัญหาณปัจจุบันนี้ ซึ่งมันมีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาลุมเล้ามาก อยากที่จะให้คุณหมอช่วยบอกวิธีการหรือการให้กำลังใจ ในการที่จะก้าวข้ามปัญหาต่างๆผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนค่อนข้างกังวลนะครับเพราะหลังจากที่ผมได้ทำคลิปออกมาเนี่ย มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมเข้ามาติดตามและรับชมรับฟังเป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่ก็ เขียนคอมเมนต์มานะครับบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นปีที่หนักจริงๆหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อีกนะครับ เพราะมันเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศเนี่ย หารายได้ได้น้อยไม่พอกับรายจ่าย สิ่งที่ผมอยากที่จะอธิบายหรือให้คำแนะนำ กับท่านผู้ชมนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ มันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งโลก ซึ่งไม่ใช่เฉพาะภายในประเทศไทย อดีตสมัยต้มยำกุ้งหรือปี สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เนี่ย มันเป็นวิกฤตที่เกิดในประเทศไทย ประเทศต่างๆทั่วโลกก็ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนกับประเทศไทยยกเว้นบางประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียนที่อาจจะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นเมื่อปัญหาครั้งนี้นะมันเป็นปัญหาที่ทั้งโลกเจอหมด มันก็จะทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับจริงๆนะ แทบจะไม่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยเลย ถ้าวันนี้พวกเรายืนอยู่บนความพอเพียงยืนอยู่บนความไม่ประมาท นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็น ลำพังเงินเดือน ลำพังรายได้ที่พวกเราได้ ถ้าพวกเราไม่มีหนี้สินไม่มีภาระที่ต้องไปผ่อนจ่ายไม่ว่าจะเป็นงวดรถงวดบ้าน หรือบัตรเครดิต หรือการที่เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นอะไรสารพัดเนี่ยมันเยอะมาก ซึ่งมันก็สร้างรายจ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆตามมา วันนี้นะครับถ้าพวกเราลองมองกลับไปในครอบครัวเรา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเกิดมาจากเพราะ พวกเรามีรายจ่ายประจำที่มันสูงเกินไป สูงเกินกระทั่งมันอาจจะทำให้ รายได้ที่เรารับเข้ามาเนี่ยมันไม่พอกับ รายจ่ายที่เรามีอยู่แล้ว เมื่อเรามีความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องใช้เงินหรือมีอะไรที่ ไม่ได้คาดคิด ว่ามันจะมีรายจ่ายเกิดขึ้น พวกเราก็จะเกิดความเครียด สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราคืออะไรครับ วันนี้ผมอยากให้พวกเรามองกลับไปที่ต้นตอของปัญหา ต้นตอมันก็คือรายจ่ายที่พวกเราสร้างขึ้น วันนี้ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า ปัญหามันมาแน่นอน ทุกคนก็หลีกหนีปัญหาไม่ได้ วันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ว่า วิกฤตเศรษฐกิจมันจะหายไปเมื่อไหร่รายได้เราจะดีขึ้นเมื่อไหร่ เงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นอีกไหมรายจ่ายมันจะยิ่งสูงขึ้นไปอีกหรือเปล่า ผมอยากให้พวกเรากลับไปมองที่ต้นเหตุของปัญหานั่นก็คือต้นทุนรายจ่ายของพวกเรา วันนี้พวกเราสามารถที่จะตัดรายจ่ายลงได้อีกไหมครับ นี่คือวิธีการที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมสามารถที่จะอยู่รอดได้ วันนี้ถ้าทุกคนไม่ตัดรายจ่ายตัวเอง ใครก็ช่วยท่านไม่ได้ครับ เพราะรายจ่ายของท่านเนี่ยมันเท่าเดิมอยู่แล้วโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นน่ะน้อยมากนะครับผมบอกได้เลยวันนี้แม้กระทั่งบริษัทต่างๆ ธุรกิจต่างๆวันนี้รายได้ลดลง เมื่อทั้งโลกเนี่ยรายได้เขาหดหายไป เราจะมีรายได้ที่สูงขึ้นเนี่ย น้อยมากครับที่จะเป็นไปได้มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกครับของคนที่มีรายได้สูงในช่วงที่เกิดวิกฤต แต่หนึ่งในนั้นจะเป็นเราหรือไม่ แต่ถ้าเรามองอย่าง คนที่ save ตัวเองเนี่ย เราก็ควรที่จะตัดรายจ่ายเลย ในขณะที่ช่วงเนี้ย เรารู้อยู่แล้วสัญญาณวิกฤตมันมาเนี่ย เราตัดรอเลยครับ ถ้าวันนี้พวกเราไม่ตัด ถ้าวิกฤตมาถึง พวกเราอาจจะไม่สามารถที่จะ หาฝั่งขึ้นได้นะครับเราอาจจะจมน้ำตายนะครับ เพราะอะไร ถ้าหากวิกฤตมันเกิดขึ้นจริงๆสิ่งที่พวกเรามีไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่ดินอะไรต่างๆอสังหาต่างๆมันอาจจะมีมูลค่าลดลงครับ เพราะว่าคนที่จะซื้อเนี่ยเขาไม่มีกำลังซื้อ การจะปล่อยของในช่วงที่ คนปล่อยเยอะๆเนี่ยราคามันย่อมตก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากให้พวกเรามองถึงต้นเหตุของปัญหา รายจ่ายอะไรที่เราตัดทิ้งได้ตัดทิ้งไปเลย อะไรที่เราเลิกใช้ได้เลิกใช้ไปเลยเพื่อที่จะให้เรามี กระแสเงินสดในมือที่มากขึ้น เมื่อเรามีกระแสเงินสดในมือมากขึ้น เราก็ย่อม มีโอกาสในการที่จะหายใจคล่องขึ้น โอเคแหละบางอย่างมันต้องสูญเสีย การตัดแขนตัดขาในช่วงวิกฤตเนี่ยมันก็คือเพื่อรักษาร่างกาย แต่ถ้าวันนี้เราไม่ยอมเฉือนอะไรออกไปเลย จะกระเตงกระเตงกันไป ผมไม่รู้นะครับว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรและความเหนื่อยยากลำบากหรือความเครียดต่างๆเนี่ย มันจะเกิดการสะสมขนาดไหน และผลสุดท้ายเองมันจะคุ้มไหมกับการที่เราจะอุ้มและกระเตง ไปจนกระทั่งเราไม่รู้ชะตากรรมว่า สถานการณ์ของประเทศจะดีขึ้นเมื่อไหร่ รายได้ของเราจะเข้ามาสู่ภาวะปกติได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมอยากจะฝากท่านผู้ชมว่า ตัดแขนตัดขา เพื่อรักษาอวัยวะสำคัญ นั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำ วันนี้นะครับ รายได้เนี่ย มันบอกไม่ได้หรอกว่าคุณจะหารายได้มากขึ้นได้อย่างไร แต่สิ่งสำคัญว่าวันนี้ รายจ่ายต้องน้อยลง รายได้เราเท่าเดิม มันก็จะทำให้ เรายังเหลือเงินเก็บมากขึ้น แต่วันนี้ถ้าใครชะล่าใจ ยังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายยังใช้จ่ายตามปกติ เมื่อหากเกิดวิกฤตขึ้นจริงๆเราอาจจะยากลำบากมากกว่าคนอื่น จะหาว่าผมไม่เตือนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมและผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ